บทที่ 58 สู่เสี้ยวลิ้มยี่ เหล่าดารุณีล้วนยืนตะลึงลานกับที่ สีหน้าแม้ผิดแผกแตกต่าง แต่ต่างบังเกิดความรู้สึกเช่นกันประการหนึ่ง พวกนางคล้ายรู้สึกสูญเสียสิ่งใดไป ดวงตานงคลานทอง เอ่อคลอด้วยหยาดน้ำ พึมพำว่า เขาจากไปแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงส่งเสียงราวละเมอว่า แต่ข้าพเจ้ายังคงรักเขา ชั่วชีวิตข้าพเจ้าเพียงรักเขาไม่มีบุคคลที่สองยึดครองตำแหน่งในดวงใจข้าพเจ้าได้อีก ในเสียงพร่ำรำพัน ดวงตาจับจ้องมองทิศทางที่เสียงโกหุ้นทิ้วหายลับสาบสูญอย่างเสื่องซึมเศร้า ชุยเปียทอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าเคยรักเขา แต่ก็แค้นเขา เขาเป็นบุรุษที่น่ารัก แต่ก็เป็นจอมมารร้ายอันอำมหิต นงคลานทองพลิ้มตาลง หยาดน้ำสองสายจึงไหลหลั่งลงอาบแก้ม รอบร้องในใจเขาอำมหิตหรือนั่นเนื่องเพราะพวกท่านไม่เข้าใจเขาต่างหาก นับแต่เขาปรากฏขึ้นในวงนักเลง ก็ถูกบีบคั้นคุกคามจากทุกด้าน หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นสมควรทำอย่างไร นี่เป็นคำแก้ต่างแทนเสียงโกหุ้นทิ้ว แต่ไม่ได้บ่งบอกจากปาก เสียงโกหุ้นทิ้วจากไปแล้ว แต่กลับสร้างความสลดหดหู่ อาลัยอาวรณ์แก่บุคคลที่ยังหลงเหลืออยู่ เฮงช่างหุยพลันสะบัดแขนเสื้ออันกว้างใหญ่คราหนึ่ง พินเจ็ดสายอันเล็กๆซึ่งซุกซ่อนอยู่ในแขนเสื้อจึงเลื่อนถลายออกมา ตกอยู่ในเงื้อมมือของนาง นิ้วเรียวงามพอกรีดลงบนสายพิน เสียงติงตังก็ดังกังวานขึ้น เสียงพินไพเราะสนอหู แฝงอำนาจดึงดูดใจอย่างประหลาด ชวนให้ผู้รับฟังเคลิบเคลิ้มงมงาย นงคลานทองชุยเปียอาคันตุกะแขนทอง และพวกเคยรับฟังเพลงเสสรวนคลุ้มคลั่ง ซึ่งเฮงช่างหุยเคยดีดบรรเลง ตอนอยู่ในห้องโถงนิกายกล้วยไม้แดง แต่ตอนนี้จำแนกออกว่าหาใช่เพลงเสสรวนคลุ้มคลั่งไม่ พวกนางมิทราบว่าเฮงช่างหุยบรรเลงเพลงใด ขับกล่อมด้วยเจตนาใด แต่ล้วนรับฟังอย่างเคลิบเคลิ้มซึมเศร้า เสียงพิณดังอยู่ชั่วขณะพลันบังเกิดเสียงนกการ่ำร้องดังสอดแทรกขึ้น ยามนี้อรุโณทัยเพิ่งลอยเด่นเห็นคณานกหลากสีสารพันจำนวนหนึ่งโบยบินมาถึงที่แท้เป็นเพลงกล่อมทวิบากซึ่งมีอำนาจดึงดูด ชักนำคณานกโบยบินมา ชั่วครู่ให้หลังแววเสียงวิหกร้องดังยาวนานดังมา บรรยากาศในบริเวณปั่นป่วนวุ่นวายคล้ายลมสลาตันโหมหอบมาถึง อินทรีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งหลุบปีกทลาล่อนลงมา นั่นเป็นเจ้าปีกเหล็กซึ่งเป็นพาหนะของจอมเฒ่าอินทรีและเฮงเชงหุยนั่นเองเสียงพิณอันพิสดารล้ำพลันชะงักขาดหายเฮงชังหุยขยับกายวูบพลิ้วขึ้นบนหลังอินทรีนงคลานทองพลันสถานจากภวังค์ตะลึงลานโพล่งว่า ท่านคิดไปที่ใดเฮงชังหุยก้มศีรษะมองลงมาแวบหนึ่งกล่าวอย่างเลื่อนลอยตอนนี้ข้าพเจ้าเพียงคิดสืบเสาะสืบแปก่อนจบคำมิรอรับฟังวาจานาง ตบคอเจ้าปีกเหล็กคราหนึ่งอินทรีเหล็กส่งเสียงร้องดังยาวนานกระพือปีกทั้งสองข้าง ก่อกวนจนสะเก็ดศิลาเศษไม้ปลิวเวียนว่อนโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เฮงจังหุยจึงติดตามเสียงกัวหุ้นติ้วจากไปในลักษณะนี้อาคันตุกะแขนทองกวาดตามมายังนงคลานทอง เล่าดารุณีกล่าวว่า เรากับเซี่ยวห่วงจะช่วยเหลือหลวงจีน สำนักเซี่ยวลิ้มออกจากเขตเทือกเขาจมน้ำ ใช้คนของสำนักพิการนำกลับเซี่ยวลิ้มพวกท่านเหล่า นงคลานทองกล่าวเสียงแผ่วเบา ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลข้าพเจ้ากำหนดแผนสำหรับตนเองไว้แล้ว ชุยเปียเงยหน้าขึ้นพึมพำว่า ข้าพเจ้ามิถึงกับอ่อนแอจนไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้ข้าพเจ้าสามารถดูแลตัวเอง และทารกในท้องเป็นอย่างดีอสุรีกระบี่เย็นแค่นหัวรอกกล่าวว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วจากไปอีกแล้วแต่ข้าพเจ้ายังจะสืบสอบมันทวงถามความแค้นขึ้นมาเบื่อหน้ามายังศิษย์สำนักเทียนซัว โบกมือบงการว่าไปกันเถอะจบคำสาวเท้าจากไปก่อนนี่คือยอดเขาเซียวซี่คงบนบรรพตเซียงซัวหลังจากระฆังวัดค่ำผ่านไปแล้วทุกสรรพสิ่งก็ตกอยู่ท่ามกลางความสงัดงัน ภายใต้แสงจันทร์อาบไล้ขุนเขาซึ่งเป็นที่ตั้งวัดเซียวลิ้มยี่ลูกนี้รู้สึกต่างงานงำหน้าเกรงขาม ยามนี้ที่เชิงเขาปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดปราดมาดุจสายฟ้าขนองฝน ผู้มาเป็นบุรุษหนุ่มเข้าหน้าคมคายปานหล่อเหลา ริมฝีปากบางเบาผู้หนึ่งมันคือเทพหัตถมินเซียงกัวหุ้นทิว หลังจากที่เซียงกัวหุ้นทิวอาศัยกำลังเพียงลำพังทลายพยุหสถานธรณีประหารยอดฝีมือหลายสิบคนแทบสิ้นซากเกียรติภูมิเทพหัตถมินก็กระเดื่องเลื่องลือยิ่งขึ้นครึ่งเดือนมานี้ มีผู้คนพบเห็นร่องรอยเซียงกัวหุ้นทิวไม่น้อย ในจำนวนนั้นมีบางคนที่ญาติสหายเสียชีวิตในเงื้อมมือเซียงกัวหุ้นทิว แต่มิว่าผู้ใดก็ไม่กล้ากระทบกระทั่งเซียงกัวหุ้นทิว เพื่อความปลอดภัยของตัวเองทั้งหมดล้วนหลีกลี้หนีห่างมิกล้ากลายใกล้ คำนวณจากเส้นทางเดิน ชนชาวบูลิมทราบว่าเซียงกัวหุ้นติ้วกำลังเดินทางสู่เซี่ยวลิ้มยี่ เพียงแต่ไม่มีผู้ใดทราบว่าเซียงกัวหุ้นติ้วจะบรรลุถึงเมื่อใดแน่นอนยิ่งไม่มีผู้ใดกล้าถามไทย วัดเซี่ยวลิ้มยี่ที่เป็นผู้นำสำนักมาตรฐานมาทุกยุคทุกสมัย จะประสบภัยพิบัติหรือ นี่เป็นปมปัญหาที่ทุกผู้คนเคลือบแคลงสงสัย แต่ทุกคนล้วนมุ่งหวังว่าเซียงกัวหุ้นติ้วพอเข้าสู่เซี่ยวลิ้มยี่จะไม่หวนกลับออกมาอีก คุ้มกำลังเซี่ยวลิ้มยี่ยังคงลึกล้ำกล้าแข็งสุดเปรียบปาน ชนชั้นผู้อาวุโสในสำนัก ส่วนใหญ่บำเพ็ญภาวนาอยู่ภายในวัดน้อยครั้งจะเข้าสู่วงนักเลง สำหรับความนี้ทุกผู้คนล้วนทราบกระจ่างดี หากไม่ใช่บรรพชิตเดียวดายปรากฏขึ้นที่สวนบ๊วยติ้งหง สยบเซียงกัวหุ้นทิ้วไว้ชนชาวบุลิมยังไม่ทราบว่าเซี่ยวลิ้มยี่ยังมีบรรพชิตสูงศักดิ์เยี่ยงท่านรูปหนึ่งมาดแม้นคลาก่อนเซียงกัวหุ้นทิ้วสามารถทลายวงล้อมเหล่าสำนักมาตรฐานออกจากโรงเตี๊ยมแป๊สัวแต่ฉายาบรรพชิตเดียวดายยังคงประทับอยู่ในห้วงความทรงจำทุกผู้คนจนบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดกล้าบุกขึ้นเซี่ยวลิ้มยี่มาก่อน แต่แล้วค่ำคืนนี้เซียงกัวหุ้นทิ้วปรากฏขึ้นที่เชิงเขาเซี่ยวซิกหงแล้ว หลังจากเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองเล็กน้อยร่างพันศาสตร์พุ่งขึ้นสู่ยอดเขาดุจสายลมหอบหนึ่งท่าร่างนี้สวยงามจับตาทั้งรวดเร็วว่องไว ขยับวูบวาบหลายครั้งครา ก็ขึ้นมาได้ครึ่งทางพลันกวัดแหว่งสองแขนใช้ออกด้วยท่าก้าวก้าวเหินนภา ร่างเสียงกัวหุ้นทิ้วกรีดเป็นรูปครึ่งวงโค้งอย่างสวยงาม และลิ่วลงบนยอดเขาเซี่ยวซิกหงวัดวาตระงานโอฬารครอบคลุมอาณาบริเวณกว้างไกลไพศาลจึงปรากฏแก่สายตาเหนือซุ้มประตูวัดทั้งป้ายขวางกว้างใหญ่จารึกอักษรสีทองสามตัวว่าเซี่ยวลิ้มยี่ เสียงกัวหุ้นทิ้วพลุ้งพล่านใจเล็กน้อยต้องสูดลมหายใจลึกๆคราหนึ่ง นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชนชาวบูลิมทั้งแผ่นดินเคารพยกย่องจะอย่างไรยังคงอานุภาพที่มิอาจรุกรานกล้ำกลาย แต่แล้วมุมปากเสียงกัวหุ้นทิ้วปรากฏรอยยิ้มเยือกเย็นเยียบขึ้นสืบเท้าซ้ายก้าวใหญ่ไม่เห็นขยับกายทำท่าร่างพันลอยขึ้นจากพื้นและเลี้ยวลงบนกำแพงล้อมอิฐแดงที่สูง2 วาเสียงกัวหุ้นทิ้วตวัดปลายเท้าเล็กน้อยเตะอิฐแดงก้อนหนึ่งลงยังกลางลานตึกมันเกิดเป็นเสียงเพี้ยเบาๆซุ้มเสียงนี้แม้แผ่วเบาแต่ในวิการสงัดงันรู้สึกแจ่มชัดเป็นพิเศษนี่เป็นเจตนาจงใจของเสียงกัวหุ้นทิ้วเป็นความหมายบอกต่อหลวงจีนเซี่ยวลิ้มยี่ว่าตนเร่งรุดมาตามนัดหมายแล้ว หาคาดไม่ว่าเสียงเพี้ยพอผ่านพ้นทุกสรรพสิ่งยังคงเงียบสงัดดังเดิมบนหลังคาตึกที่ปลูกแน่นขนาดยังคงมืดทะมึนปราศจากแสงโคมไฟหรือปฏิกิริยาใดๆเสียงโกหุ้นทิ้วรอบสงสัยใจนี่นับเป็นเหตุผิดปกติวิสัยจริงๆในวัดเซี่ยวลิมยี่ที่เป็นศูนย์รวมวิชาการต่อสู้อันถูกต้องหรือไม่มีหลวงจีนเฝ้าเวรรักษาแม้สักรูปเดียวอีกประการวงนักเลงล้วนทราบว่าเสียงโกหุ้นทิ้วกำลังเร่งรุดสู่เซี่ยวลิมยี่ตามนัดหรือวัดเซี่ยวลิมยี่กลับมิทราบระแคะระคายเสียงโกหุ้นทิ้วไหนเลยทราบว่าหลายร้อยปีมานี้วัดเซี่ยวลิมยี่จัดหน่วยยามลาดตระเวนทุกค่ำคืนมีแต่ค่ำคืนนี้จึงนอกเหนือกฎเกณฑ์เสียงโกหุ้นทิ้วสะกิดเท้าเล็กน้อยดีดกายขึ้นจากกำแพงล้อมสาดพุ่งเข้าไปด้วยระดับความเร็วสุดแสน นี่คือวิชา99เหินนภาก้าวอย่างติดต่อกันกลางอากาศ3ก้าวร่างเสียงโกหุ้นทิ้วลอยข้ามลานกว้างเกือบ10 วาผ่านตึกรามช่วงแรกลานตึกช่วงที่สองและเลี้ยวลงบนสันหลังคาแห่งหนึ่งเสียงโกหุ้นทิ้วไม่ปกปิดร่องรอยยืนตะงานบนสันหลังคาตึกกวาดสำรวจมองแต่ทว่ารอบบริเวณยังคงมืดทะมึนปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติไม่เห็นเงาร่างผู้คนในลานตึกช่วงที่3เพาะปลูกดอกไม้นานาพันธุ์ ก่อสร้างเก๋งพักร้อนร่มเย็นทิวทัศน์งามตระการน่าภิรมย์ ตามคำร่ำลืออุบาสกอุบาสิกาที่มานมัสการ หรือบุคคลภายนอกเพียงสามารถท่องเที่ยวถึงลานตึกช่วงที่3เท่านั้นลานตึกช่วงที่4ยึดครองพื้นที่ประมาณ100 วาจัดตั้งแคร่อาวุธเรียงรายอาวุธในสารระบบทั้ง18ชนิดยังมีหลักหินกระสอบทรายแผ่นกระดานเครื่องมือในการฝึกซ้อมครบครันนับเป็นลานฝึกปรืออันสมบูรณ์แบบส่วนช่วงที่5เป็นตึกรามห้องหอโครงสร้างวิจิตรพิสดารแถมหนึ่งชั่วพริบตาเสียงโกหุ้นทิ้วล่วงล้ำเข้ามาหลายร้อยวาเข้าสู่ใจกลางของเซี่ยวลิมยี่แล้วแต่ยังคงไม่พบผ่านเงาร่างผู้คนเสียงโกหุ้นทิ้วโทสะพุ่งขึ้นขณะจะแงหน้าส่งเสียงกูร้องพลันเห็นที่ห่างไป10 วาปรากฏแสงโคมไฟมูบออกมาที่ห่างไป10 วาเป็นดงสนแถบหนึ่งนับเป็นโคมไฟจุดแรกที่พบเห็นในเซี่ยวลิมยี่เสียงโกหุ้นทิ้วขยับกายวูบใช้วิชา99เหินนภา พุ่งปราดสู่ดงสนนั้นนอกดงสนห่างประมาณ2 วาเป็นวิหารโบราณหลังคามุงกระเบื้องสีเขียวระเบียงซี่กรงสีแดงหลังหนึ่งสองฟากประตูวิหารแขวนโคมไฟ2ดวงสาดส่องเห็นถึงอักษรสีทองบนป้ายขวางเหนือประตูว่าวิหารไต้ฮงปอเตยตามคำร่ำลือวิหารนี้เป็นสถานที่ชุมนุมศิษย์เซี่ยวลิมยี่ปกติไม่เปิดออกโดยง่ายดายเสียงโกหุ้นทิ้วเพ่งตามองไปม่านแมนอยู่ห่างไกลยังเห็นในวิมานชุมนุมเต็มไปด้วยผู้คนหรือหลวงจีนเซี่ยวลิมยี่ล้วนชุมนุมอยู่ในวิหาร เสียงโกหุ้นทิ้วขยับเคลื่อนไหวอีกครา พลิ้วกายไปยังวิหารไต้ฮงปอเตยโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติในวิหารจุดโคมไฟสว่างไสวดุจกลางวันแต่เนื่องเพราะดงสนบดบังยามเร่งรุดมาจากด้านหน้าจึงมองไม่เห็นกึ่งกลางวิหารจัดตั้งเก้าอี้มากมายหลายสิบแถวนั่งเรียงรายด้วยหลวงจีนทั้งชราฉกรรจ์ศักดิ์ศรีผิดแผกแตกต่างทั้งหมดล้วนเป็นหัวหน้าตึกผู้ดูแลภายในวัดดำรงตำแหน่งต่างๆของเซี่ยวลิ้มยี่ ในจำนวนนั้นยังมีศิษย์ฆราวาสสังกัดสำนักเซี่ยวลิ้ม จากการคำนวณโดยคร่าวๆวิหารไต้ฮงปอเตยชุมนุมผู้คนทั้งสิ้นหลายร้อยคนไม่น่าเล่าเสียงโกหุ้นทิ้วเข้าวัดมาหลายช่วงตึกไม่พบพานหลวงจีนแม้สักรูปเดียวที่แท้ทั้งบรรพชิตทั้งฆราวาสของเซี่ยวลิ้มล้วนชุมนุมอยู่ในวิหารไต้ฮงปอเตย ผ้าม่านสีเหลืองในวิหารถูกเลื่อนออกเผยเห็นเป็นแท่นบูชาหลังหนึ่ง บนผนังห้องแขวนภาพวาดของหลวงจีนชราบุคลิกเคร่งขรึมสำรวมสร้างความยำเกรงแก่ผู้เห็น สร้างความยำเกรงแก่ผู้พบเห็นรูปหนึ่ง นี่คือภาพวาดของปรมาจารย์ตักม้อผู้ก่อตั้งวัดเซี่ยวลิ้มยี่ บนแท่นบูชาจัดวางกระถางลายมังกรหงส์ที่แท้เป็นกระถางมังกรหงส์อันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของสำนักเซี่ยวลิ้มยี่บนกระถางมังกรหงส์ปักธูปไม้แก่นจันทร์3ดอกกระจายควันหอมลอยอ้อยอิงท่านใดหลวงจีนชราซึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งแถวหน้าสุดรูปหนึ่งพลันหันขวับมายังหน้าต่างวิหารกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าประสบแซ่เสียงกัวซุกซ่อนอยู่บนหน้าต่างมีรู้สึกเย็นซีดไปหรือใหญ่ไม่เข้ามานั่งสนทนากันวาจาพอกล่าวหลวงจีนในวิหารล้วนมีสีหน้าตื่นเต้นตระหนกขึ้น หลวงจีนชราผู้กล่าววาจาเป็นเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อหัวหน้าเจียงเล่าอีคณะผู้อาวุโสมีศักดิ์ศรีและพลังฝีมือสูงสุดเหนือล้ำกว่าหลวงจีนในวิหาร หรือเสียงกัวหุ้นทิ้วเร่งรุดมาแล้วจริงๆรอคอยชั่วขณะเบื้องนอกยังปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติใดๆสายตาที่จับจ้องไปยังหน้าต่างวิหารทั้งหลายร้อยคู่เริ่มทอประกายคลางแคลงสงสัยขึ้นแต่ทว่าเซี่ยวลิ้มยี่มีกฎระเบียบเข้มงวดกวดขันเหล่าหลวงจีนจึงสงบปากคำไม่กล่าววาจาเพียงแต่ในใจทั้งหมดอดคำนึงไม่ได้หรือท่านหัวหน้าคณะผู้อาวุโสฟังผิดไป ด้วยพลังการฝึกปรืออันเลิศล้ำของท่านไหนเลยฟังผิดได้เลี้ยวติงเซี่ยงซือตาทอประกายวูบพลันยืดกายขึ้นจับจ้องมองหน้าต่างวิหารเน้นเสียงว่าเซียงกัวเสี่ยวเหียบอาตมากำลังเชื้อเชิญท่านกระแสเสียงเปล่งจากจุดศูนย์อันลึกล้ำรอบวิหารบังเกิดเสียงสะท้อนลั่นอืออึงเฮ้อเสียงแค่นหัวเราะอันเย็นชา พลันดังเข้ามาในวิหารอย่างชัดเจนหลวงจีนหลายร้อยรูปล้วนบังเกิดความตื่นเต้นตระหนกขึ้นแม้แต่เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์เช่นหัวเราะหาใช่ดังจากบานหน้าต่างที่ทั้งหมดจับจ้องมองอยู่หากแต่ดังจากทิศทางด้านตรงข้ามผู้ส่งเสียงแค่นหัวเราะย่อมเป็นเทพหัตถมินเสียงกัวหุ้นทิ้วเลี้ยวติงเซี่ยงซือล่วงรู้การมาของเสียงกัวหุ้นทิ้วแต่ยังคำนวณตำแหน่งที่ฝ่ายตรงข้ามเร้นกายอยู่ไม่ออกได้เห็นเสียงกัวหุ้นทิ้วยืนหยัดบนหน้าต่างสองตาสาดประกายเย็นเยียบดุจสายฟ้ากรวดกลาดเข้ามาในวิหารหยุดยั้งอยู่ที่เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือเลี้ยวติ้งเซี่ยงซือแม้เป็นบรรพชิตอายุหลายสิบปีสีหน้ายังคงแปรเปลี่ยนอย่างสุดระงับหลายร้อยปีมานี้เสี้ยวลิ้มยี่ไหนเลยเคยเกิดเรื่องเช่นนี้มาก่อนศัตรูภายนอกสามารถล่วงล้ำเข้ามาในระยะประชิดใกล้แม้แต่มันยังคำนวณตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามไม่ออก นับเป็นเรื่องกระทบกระเทือนถึงเกียรติภูมิสำนักเซี่ยวลิ้มจริงๆเสียงกัวหุ้นทิ้วมิเห็นขยับกายทำท่าก็พลิ้วข้ามบานหน้าต่างเข้ามาโดยปราศจากเสียงชายเสื้อปะทะลมแม้แต่น้อยณลิ่วที่กลางวิหารวิชาท่าร่างที่แสดงออกนับเป็นหน้าแตกตื่นสถานโลกยามกระทันหันสะกดหลวงจีนทั้งหลายร้อยรูปนั่งนิ่งเงียบงันไปเสียงโกหุ้นทิ้วกล่าวเสียงกังวานว่าข้าพเจ้าเสียงโกหุ้นทิ้วเร่งรุดมาตามกำหนดนัดเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อข่มสติลงกล่าวเสียงทุ้มหนักประสกนับแต่บรรลุถึงเชิงเขาทรงซัวศิษย์ฆราวาสวัดเราก็รายงานขึ้นสู่สำนักแล้วดังนั้นเซี่ยวหลิมยี่จึงเรียกระดมศิษย์ภายในวัดชุมนุมอยู่ในวิหารไต่ฮงปอเตยรอต้อนรับประสกท่านเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวเสียงราบเรียบว่าได้รับเกียรติอย่างใหญ่หลวงป่านนี้ช่างมิกล้ารับจริงๆหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวถามว่าเพียงไม่ทราบเจ้าสำนักเซี่ยวลิมยี่ใต้ตีใต้กักเซี่ยงสื่ออยู่ที่ใด ที่แท้เสียงกัวหุ้นทิ้วไม่พบเห็นหน้าเจ้าสำนักเซี่ยวลิมยี่และพวกทั้งสามอยู่ในวิหารจึงเอ่ยปากถามไถ่เลี้ยวติ้งเสียงสื่อหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่าท่านเจ้าสำนักและใต้ตีใต้กักได้รับคุ้มครองจากคนของสำนักพิการ ขึ้นมาถึงเซี่ยวลิมยี่แต่เนื่องเพราะรับบาดเจ็บบอบช้ำยังอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวดังนั้นมอบหมายให้อาตมาสะสางเรื่องราวแทนเสียงโกหุ้นทิ้วส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงรับทราบไม่กล่าวว่าอะไรเหลียวติ้งเซี่ยงสื่อสืบเท้ามาก้าวใหญ่กล่าวว่าประสบเมื่อเร่งรุดมาก็สมควรให้ความกระจ่างแก่สำนักเราแล้วเซียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวถามว่าให้ความกระจ่างอันใด เกี่ยวกับเรื่องที่ประสบเรียนรู้ฝ่ามือป่นศิลา จบบทที่58